เอานรกนั้นมารวมกันหมด ก็ยังไม่น่ากลัวเท่าไอ้นรกที่ว่านี้ คือนรกแห่งตัวกูของกู ท่านพุทธทาสภิกขุ วันนี้จะเล่าเรื่องของคนที่เคยไปนรกมา แล้วกลับมาเล่าให้ฟังค่ะ ลุงจักรแกอยู่หมู่บ้านเดียวกับคุณศักดาที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง คือคุณศักดากับลูกชายของแกเนี่ยเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆ ทุกวันนี้ลุงจักรเนี่ยอยู่ในสภาพที่ลำบากมาก แกกลายเป็นคนพิการต้องนั่งรถเข็นเดินไม่ได้ ต้องอาศัยไม้เท้าช่วยเดิน มีอยู่วันหนึ่งคุณศักดาไปหาไอ้เสกแล้วก็ได้พูดคุยกับแก ในระหว่างที่รอเพื่อนแต่งตัวอยู่ตรงม้านั่งไม้ยาวๆที่หน้าบ้าน แกนั่งเหงาอยู่คนเดียวเพราะว่าเมียของแกไปทำงาน พี่ๆของไอ้เสกก็ไปทำงานกันหมดแล้ว แกก็ชวนคุยแล้วก็ถามคุณศักดาว่า รู้ไหมว่าทำไมแกถึงได้เป็นอย่างนี้ อ้าว คุณศักดาจะไปรู้เรื่องนี้ได้ยังไง รู้แต่ว่ามันเกิดจากอุบัติเหตุที่ร้ายแรงที่เกิดขึ้นกับแกเมื่อหกปีที่แล้ว จนทำให้แกต้องมานั่งรถเข็นอย่างที่เห็นอยู่ พอคุณศักดาตอบแกไป แกก็พยักหน้าแล้วก็ถามอีกว่า แล้วรู้หรือเปล่าว่าทำไมถึงเกิดอุบัติเหตุ แกก็ถามในสิ่งที่คุณศักดาไม่รู้อีกนั่นแหละ ตัวแกน่ะรู้ดีที่สุด เพราะแกเป็นคนเจอมากับตัวเอง ก็วันนั้นแกขับรถเก๋งเก่าๆของแก กลับมาจากทำงานตอนใกล้ค่ำ ก่อนนั้นน่ะแกทำงานอยู่ที่อู่ซ่อมรถยนต์ใกล้สี่แยกหน้าอำเภอ เสร็จแล้วพอแกขับรถมาถึงตรงที่โค้งใกล้ๆวัด เกิดเสียหลักพุ่งชนลงข้างทาง แล้วตัวแกก็กระเด็นหลุดออกมาจากนอกรถ แล้วก็โดนรถของตัวเองพลิกมาทับที่ท่อนล่าง จนทำให้แข้งขาเนี่ยป่นปี้ไปหมด ก็เลยกลายเป็นคนที่เดินไม่ได้ แกเล่าว่ามันเป็นเรื่องของบาปกรรมที่แกได้ทำเอาไว้ แกบอกว่ามันมากมายก่ายกอง แล้วเหตุเกิดก็เพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรเขาตามมาทวง เหมือนกับทวงหนี้ มันก็เลยถึงเวลาแล้วที่แกจะต้องชดใช้มันสักที ที่เรียกกันว่ากรรมตามสนอง ลุงจักรหรือว่าลุงประจักษ์คนเนี้ย แกเป็นคนที่เรียกว่าใจคอโหดๆอยู่สักหน่อย แล้วรูปร่างหน้าตาของแกก็บ่งบอกไปทำนองนั้นซะด้วย ตัวแกใหญ่หนวดเครารกคลึ้ม ดูแล้วเนี่ยไม่น่าไว้วางใจ ขนาดว่าแกเข้าไปในตลาดซื้อของ ตำรวจที่เฝ้าร้านทองอยู่จ้องแกไม่วางสายตาเลย ตอนแกเดินผ่านหน้าร้านทองไปมาสองรอบ อีกทั้งตอนที่แกไปซื้อเสื้อในร้าน เจ๊เจ้าของร้านเนี่ยก็รีบออกมาขวางทาง แล้วก็บอกว่าไอ้ที่คุณจะซื้อเนี่ยมันไม่มี ทั้งที่คุณลุงจักรยังไม่ได้ถามหาสินค้าอะไรเลย ก็เข้าใจกันว่ายายเจ๊เจ้าของร้านเนี่ยคงจะนึกว่าแกเป็นมหาโจรที่จะเข้ามาปล้นจี้ร้านแกแน่ๆ ได้ยินเขาเล่ากันว่าตอนที่แกยังหนุ่มๆอ่ะแกร้ายน่าดูเหมือนกัน ความประพฤติเรียกได้ว่าพอมีคนเอ่ยชื่อแกขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย คนที่ได้ยินก็พากันส่ายหน้าไปตามๆกัน ชอบหาเรื่องหาราวชกต่อยคนอื่นชอบกลั่นแกล้งคนที่อ่อนแอกว่าแม้แต่ที่ไม่ใช่คนอย่างหมาเนี่ยหมาจรจัดหมาข้างถนนหรือว่าหมาที่เพื่อนบ้านเขาเลี้ยงไว้ก็ตาม ถ้าแกเดินผ่านแล้วมันเห่าเนี่ยแกจะไม่ยอมให้อภัยมันเป็นอันขาดแกจะไปลากไม้มาไล่ทุบตีจริงๆจังๆไล่ทุบจนกว่าแกจะสาแก่ใจ หรือไม่ก็กลั่นแกล้งเอาก้อนอิฐไปโยนใส่มันให้มันสะดุ้งตื่นด้วยความตกใจมันก็เห่าพอเห่าแล้วเนี่ยแกก็ขว้างปาใส่มันอย่างสนุกมือแกว่านั่นเป็นไปตามประสาวัยรุ่นแต่ที่คุณศักดาเห็นน่ะตอนแกอายุมากแล้วแกก็ยังทำอย่างนั้นอยู่ ไอ้เสกเพื่อนของคุณศักดามันก็เล่าว่าพ่อมันน่ะทุบไอ้ขาวหมาของป้าทิพย์เกือบตายเพราะว่าไอ้ขาวเนี่ยไล่กัดแกแกก็เลยหาไม้ได้ท่อนหนึ่งลุยเข้าไปตีมันถึงในบ้านเลยทีเดียวคนที่บ้านป้าทิพย์รวมถึงตัวป้าทิพย์เองเนี่ยก็ร้องขอชีวิตมันแต่ลุงจักรไม่ฟังทุบตีมันจนมันลุกไม่ไหวป้าทิพย์ต้องมายกมือไหว้แทบจะก้มกราบลุงจักรถึงโยนไม้ทิ้งแล้วก็เดินออกมา เรื่องนี้คุณศักดาก็ได้ข่าวแต่ว่าไม่รู้รายละเอียดมากเท่ากับที่ฟังจากปากของไอ้เสก แต่มันก็น่าแปลกอยู่ตรงนี้หน่อยแม้ว่าแกจะโหดกับคนอื่นหรือว่าสัตว์อื่นๆก็ตามแต่กลับลูกๆของแกแกไม่ได้ทำอย่างนั้น อีกทั้งยังเป็นคนกลัวเมียอีกต่างหากคุณศักดาเคยถามไอ้เสกว่าระหว่างพ่อกับแม่เนี่ยมันกลัวใครมันก็ยอมรับว่ากลัวแม่เพราะว่าแม่เนี่ยคำไหนคำนั้นไม่ก็คือไม่จะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ไม่มีข้อต่อรองใดๆทั้งสิ้นส่วนกับพ่อเนี่ยยังพอคุยกันได้ทีแรกคุณศักดาก็ยังเข้าใจผิดว่าลุงจักรเนี่ยแกเป็นคนที่ไม่ยอมให้ใครเหนือกว่าที่แท้แกยอมให้เมียแล้วก็เป็นคนรักลูกอย่างมากมาย มีอยู่หลายครั้งหลายหนที่คนมักจะเห็นแกเนี่ยซื้อลูกไก่มาเลี้ยงแกเลี้ยงแล้วก็ไปขายช่วงที่เขาซื้อเอาไปเชือดในเทศกาลตรุษจีนหรือว่าสารทจีนเนี่ยมันจะได้ราคาดีแต่ระหว่างที่แกเลี้ยงเอาไว้ที่บ้านแกก็จัดการกับพวกมันขั้นเด็ดขาดแต่แกก็ไม่ให้มันถึงตาย มีบางตัวที่เสกบอกว่าพ่อมันน่ะเล่นสไตล์เลยมันก็เลยได้กินแกงไก่ แต่แม่มักจะบ่นว่าไปทำมันทำไมไก่มันเป็นสัตว์มันจะไปรู้จักกฎเกณฑ์ระเบียบข้อบังคับอะไรที่แกตั้งขึ้นมาได้ล่ะ ถ้ามันรู้มันเข้าใจมันก็คงไปเป็นคนแล้ว ความผิดของไก่เท่าที่ไอ้เสกเล่าเนี่ยมันหนีออกจากบ้านไปหากินนอกรั้วบ้านไปทำความเดือดร้อนให้กับบ้านคนอื่นลุงจักรก็สั่งสอนมันแกจับมันได้แกก็จะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาจนมันมึนไปหมด พอปล่อยลงมันก็จะงงวิ่งชนโน่นชนนี่ แต่บางทีก็จับหักคอซะเลยก็มีไก่ก็ตายตัวเองก็ขาดทุนไม่ได้เงินจากไก่ตัวนั้นแต่ว่าได้เนื้อไก่มาต้มยำทำแกงแทน วันหนึ่งลุงจักรไปเบิกเงินที่ธนาคารแล้วขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านเกิดไปชนกับรถปิกอัพตัวแกเนี่ยสลบไปพอฟื้นขึ้นมาก็เล่าเรื่องแปลกๆให้กับลูกเมียฟัง แกบอกว่าแกฝันไปในระหว่างที่แกไม่รู้สึกตัว แกได้ไปในที่แห่งหนึ่งคงจะเป็นขุมนรก ก็ไปเห็นผู้คนเนี่ยถูกทรมานมากมายคล้ายๆกับที่แกเคยได้ยินเขาเล่ากันว่าในขุมนรกเนี่ยจะมีคนโดนลงโทษต่างๆนานาตามที่ได้ทำบาปไว้ตอนยังมีชีวิตอยู่แล้วแกก็ยังเห็นยมบาลด้วยว่าท่านน่ะนั่งอยู่บนแท่นใหญ่ท่านกำลังตรวจดูรายชื่อคนที่จะต้องตายมีชื่อคนแถวบ้านเราหลายคนแต่แกดูไม่ทันว่าจะตายในวันเดือนปีไหน แกพยายามดูว่ามีชื่อแกอยู่หรือเปล่าก็ไม่เห็นพอได้ยินท่านพญายมสั่งให้แกไปได้แกก็รีบลนลานเผ่นขึ้นมาจากตรงนั้น ทีนี้พอเรื่องนี้แพร่ออกไปพวกเพื่อนบ้านก็แห่กันมาที่บ้านของลุงจักร แต่ละคนก็มีคำถามเดียวกันมาถามลุงจักรว่ามีชื่อของใครบ้างที่จำได้มีชื่อตัวเองหรือเปล่าถ้ามีก็ขอให้รีบบอกเลยถ้านึกไม่ออกก็ช่วยพยายามนึกหน่อยอยากจะรู้จริงๆลุงจักรก็บอกว่าจำไม่ค่อยได้แต่ที่จำได้แม่นติดตาเนี่ยมีอยู่สามคนคือลุงโสกับน้าบุญชู อีกคนน่ะคือพี่สอนลูกชายคนโตของน้ามนคนที่ถูกระบุชื่อต่างก็ทุกข์ใจไปตามๆกันพี่น้องก็ปลอบใจกันใหญ่ว่ามันคงไม่มีอะไรหรอกลุงจักรแกอาจจะแค่ฝันไปก็ได้นะไม่น่าจะมีอะไร แต่บางคนก็ไม่ประมาทอย่างลุงโสนั้นก็แบ่งมรดกให้กับลูกๆเลยให้เรียบร้อยส่วนน้าบุญชูก็เตรียมสั่งเสียลูกผัวญาติพี่น้องมีแต่พี่สอนเนี่ยแหละไม่ได้อยู่บ้านไปทำงานอยู่ทางเหนือทางบ้านก็ส่งข่าวไปเตือนเขาก็บอกว่าช่วงเนี้ยตัวเขาเองก็ฝันไม่ค่อยดีเหมือนกันช่วงนี้ก็จะระวังตัวให้มากขึ้นไม่ต้องเป็นห่วง หลังจากนั้นเดือนเดียวก็มีข่าวเศร้าสำหรับครอบครัวของน้ำมนต์ว่าพี่สอนพลัดตกจากระเบียงตึกที่พักลงมากระแทกพื้นตายคาที่ ทีนี้ก็เลยหนาวสะท้านกันไปหมดมันเป็นเรื่องจริงขึ้นมาแล้วลุงโสกับน้าบุญชูก็ทำบุญใส่บาตรกรวดน้ำแผ่อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรกันยกใหญ่ เคร่งเครียดหน้าดำคล้ำไม่มีราศีไปตามๆกัน จนกระทั่งวันหนึ่งลุงโสล้มป่วยเข้าโรงพยาบาลนอนอยู่ราวหนึ่งอาทิตย์ก็หมดลมหายใจ เอาละสิทีเนี้ยเหลือน้าบุญชูคนเดียวที่ลุงจักรจำชื่อได้ หลังจากทำบุญร้อยวันลุงโสไปแล้วไม่นานน้าบุญชูก็โดนงูเห่ากัดตายโดยที่แกไม่รู้ว่าโดนงูกัดทีแรกก็นึกว่าเป็นพวกตะขาบก็เลยไม่ได้ไปหาหมอเพราะว่าตอนนั้นมันค่ำแล้วแกก็กินยาแก้ปวดแล้วก็เข้านอนเลย พอเช้าก็ไม่ตื่นขึ้นมาอีก หลังจากที่ลุงจักรขี่มอเตอร์ไซค์ชนกับรถปิกอัพแล้วก็สังเกตเห็นว่าอารมณ์ร้อนๆของลุงจักรเนี่ยจะสงบลงเยอะเลยขนาดไอเสกลูกของแกยังออกปากว่าพ่อเป็นอะไรก็ไม่รู้ออกจะเงียบๆไป แม่ก็เดาว่าคงไปเจอท่านพญายมมาก็เลยทำให้กลัว แต่แกก็สงบอยู่ได้ไม่นานสักเท่าไหร่ก็ไปมีเรื่องกับคนขับรถส่งของที่ร้านค้าวัสดุก่อสร้างแกไปสั่งของให้เขามาส่งที่บ้านก็มีทรายหินปูนเหล็กเส้นแกจะให้ช่างมาเทปูนหน้าบ้านคนขับรถเนี่ยมาส่งของแล้วก็คิดบวกค่าส่งเข้าไปในค่าของด้วยแกไม่ให้ก็เถียงกันหน้าดำหน้าแดงลุงจักรจะเอาไม้ฟาดหัวโชเฟอร์คนนั้นก็รีบเผ่นหนีขึ้นรถขับออกไป ลุงจักรแกก็สงสัยมากว่าเถ้าแก่จะรู้เรื่องนี้หรือเปล่าที่คนขับรถมาบวกค่าส่ง แกก็โทรไปถามที่ร้านเถ้าแก่ก็บอกว่าไม่ได้คิดส่งฟรีลูกค้าจ่ายแค่ค่าของตามบิลเท่านั้นแล้วก็รีบขอโทษขอโพยลุงจักรเป็นการใหญ่ลุงจักรก็เลยด่าคนขับรถคนนั้นเสียงขโมงโฉงเฉงดังลั่นบ้านไปหมด ไอเสกเล่าว่าพ่อมันน่ะบ่นคนขับรถส่งของทำให้แกตะบะแตก ตั้งแต่นั้นลุงจักรที่เป็นลุงจักรคนเดิมก็กลับมาขี้โมโหฉุนเฉียวบ่นด่าใครก็ตามที่ทำให้แกไม่สบอารมณ์ แกเลิกเลี้ยงไก่ไปนานแล้วก็หันกลับมาเลี้ยงไก่อีก แล้วพอไก่โตแกก็เชือดไก่พวกนั้นมากินบ่อยๆแกบอกลูกเมียว่าเลี้ยงเอาไว้กินด้วย คนที่เชือดไก่ก็ตัวแกเองนั่นแหละ ไอเสกก็บอกกับคุณศักดาว่า พ่อมันจับสองขารวบเอาหัวมันฟาดกับต้นมะม่วงเสียงดังพัวเท่านั้นก็เป็นอันเสร็จเรื่องถอนขนได้ ได้ยินไอเสกเล่าแล้วคุณศักดาก็รู้สึกว่าพ่อมันเนี่ยช่างใจคอโหดร้ายจริงๆ ไอเสกก็อยากจะให้พ่อมันมีนิสัยสงบเหมือนก่อนแต่แกก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นอีกแล้วแถมหนักข้อกว่าเก่าถึงขนาดมีปากเสียงกับลูกค้าที่อู่ที่มาติว่าแกเนี่ยซ่อมรถให้เขาไม่ดีเสร็จแล้วก็เกือบจะวางมวยกัน พอมีปัญหาหลายๆรายเข้าเถ้าแก่ก็เตือนให้แกใจเย็นๆแกก็กลับบอกเถ้าแก่ว่า ผมมาใจเย็นมามากแล้วใจเย็นมานานแล้วแต่ตอนเนี้ยพอแล้วผมเอียนแล้ว เถ้าแก่แกเดินหนีแกก็ตามไปใส่อารมณ์ด่าเถ้าแก่ เถ้าแก่ก็หันมาบอกให้แกหยุดแต่แกก็ไม่หยุด เถ้าแก่ก็เลยบอกว่าเอาไว้ใจเย็นๆก่อนแล้วค่อยมาคุยกันนะแต่แกกลับท้าเถ้าแก่ต่อยเถ้าแก่ก็ทนไม่ไหวพูดกับแกว่า งั้นเอ็งจะไปไหนก็ไปเลย เท่านั้นเองแกก็กราดเข้าไปจะชกเถ้าแก่ คนในอู่เห็นว่าเรื่องมันจะลุกลามไปกันใหญ่ก็เข้าห้ามก็โดนแกชกต่อยไปอีกพวกเขาหลายคนก็เลยช่วยกันจับแกพาออกมาจากอู่ให้แกสงบใจ แกก็ไม่ยอมสงบ ในที่สุดก็ต้องเรียกตำรวจมาพาตัวแกไป แกออกจากอู่แล้วไม่กลับไปทำงานที่นั่นอีกไอเสกบอกว่าไม่รู้ว่าพ่อมันอายหรือว่าโกรธเขามันก็ไม่รู้ไม่กล้าถาม ต่อมาก็ขายรถเก๋งเก่าๆคันที่เรียกว่าเศษเหล็กไป คันเก่าสีดำแล้วแกก็ซื้อคันใหม่มาเป็นสีน้ำเงินเครื่องไม่ค่อยดีแกก็ซ่อมจนใช้ได้ขับไปไหนมาไหนได้ไอเสกบอกว่ารถคันที่พ่อมันซื้อมาเนี่ยแม่ไม่กล้าเข้าใกล้เพราะว่าเจ้าของเดิมมาตายไปแล้วกลัวว่าเจ้าของเขาจะหวงรถ ที่พ่อซื้อมาก็เพราะว่าเห็นว่ามันถูกมากแต่พ่อเขาใช้มันมาหลายเดือนแล้วก็ยังไม่เห็นมีอะไร ทีนี้อยู่บ้านไม่มีรายได้ลุงจักรก็เลยรับซ่อมรถอยู่ที่บ้านได้ลูกค้าแถวบ้านแต่ว่าคนที่เขามีรถเนี่ยก็ไม่ค่อยจะกล้ามาพึ่งพาอาศัยแกเพราะเสียงด้านการชวนทะเลาะของแกเนี่ยมันกระชอนจึงพากันเกรงกลัวไปหมด ที่บ้านแกเนี่ยไม่มีหมาแต่หมาบ้านคนอื่นเนี่ยชอบไปฉี่สกปรกในบ้านแกแกก็ปล่อยให้มันเข้าบ้านเสร็จแล้วปิดประตูไล่เอาไม้ฟาดจนขาแข้งหักสะโพกคลาดกระหยองกระแหยงออกไป แกเนี่ยทำให้หมาใกล้ๆบ้านพิกลพิการไปหลายตัว แล้วพออยู่มาวันหนึ่งแกก็เกิดอุบัติเหตุจนต้องพิการอย่างหมาบ้าง ป้าข้างบ้านเนี่ยพูดบอกว่าตอนที่ลุงจักรไปเห็นขุมนรกมานั้นนั่นแสดงว่าเจ้ากรรมนายเวรเขามาเตือนให้เปลี่ยนนิสัยใจคอใหม่ แต่แกก็ยังคิดไม่ได้ไม่ยอมหยุด มาครั้งหลังเนี้ยเขาก็เลยเอาซะจนพิการเลยถ้าขืนยังทำแบบนี้ต่อไปอีกเนี่ยแกคงตายแน่ๆค่ะ วันนี้ขอปิดท้ายกับคติธรรมที่ว่า เอานรกนั้นมารวมกันหมดก็ยังไม่น่ากลัวเท่าไอ้นรกที่ว่านี้ คือนรกแห่งตัวกูของกู ท่านพุทธทาสภิกขุ